หนูก็ถือว่าเป็นคนที่รู้ตัวเองค่อนข้างช้า คือหนูรู้ตอนมช่วงมต้นเนี่ยว่าหนูอยากไปแนว business นะ เกี่ยวกับแบบเศรษฐกิจ การเงินอะไรพวกเนี้ยค่ะ หาข้อมูล อย่าแบบชะล่าใจ ดูตารางดีๆว่าต้องยื่นคะแนนเมื่อไหร่ เขียนเป็นปฏิทินไว้เลย แล้วก็พยายามตั้งใจสอบ เพราะว่าสอบแต่ละครั้งก็จะมีค่าใช้จ่ายของมันใช่ไหมคะ ก็พยายามทำให้แบบดีที่สุดในทุกๆรอบค่ะ นอกจากคะแนนสอบสัมภาษณ์หรือว่า interview ก็คือสำคัญมากๆ อันนี้จากที่เห็นก็คือเหมือนมันก็จะมีคนที่คะแนนสูง เขาก็จะเป็นคำถามที่บางอันเราก็อาจจะแบบตกใจนิดนึง แบบคำถามนี้ไม่เคยเจอเลยอะไรเงี้ย ก็ไปเจอพี่ๆ ตอนเจอพี่ๆก็เป็นการเจอครั้งแรก แต่ว่ารู้สึกแบบ happy มาก เพราะว่าพี่ๆเขาก็แบบจำได้ คือพอแบบประกาศว่าติดแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือ happy มากแบบรีบ cap หน้าจอแบบว่าบอกครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็ค่อนข้างมาไกลนิดนึงเนาะ จากที่ตอนแรกจะไปภาคไทย แล้วเราก็เปลี่ยนแบบค่อนข้างกระทันหันมากจนแบบสามารถเข้าภาคอินเตอร์ได้อะไรเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อปันปันนะคะ พันธิลาเกรียงโกมล จบมาจากโรงเรียนศึกษานารี แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ บี บี เอ ที ยู ค่ะ ค่ะ เหตุผลที่เลือกคณะนี้นะคะ จริงๆ หนูก็ถือว่าเป็นคนที่รู้ตัวเองค่อนข้างช้า คือหนูรู้ตอนมช่วงมต้นเนี่ยว่าหนูอยากไปแนว business นะ เกี่ยวกับแบบเศรษฐกิจ การเงินอะไรพวกเนี้ยค่ะ
แต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนแบบหนูมีพวกญาติๆคนรู้จักอยู่ที่ บี อี ที่เศรษฐศาสตร์เยอะ หนูก็เลยค่อนข้างมุ่งไปทางเศรษฐศาสตร์เลยว่าเออเนี่ยหนูแบบจะเข้าเศรษฐศาสตร์ตอนช่วงมห้า มหกอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยยังไม่ได้ดูภาพอินเตอร์ไว้เลย ทีนี้หนูเนี่ยเกิดแบบอยากลองสอบของคณะอินเตอร์เผื่อไว้ก็คือสอบพวก เอส เอ ที พวก ไอเอลส์ อะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วพอสอบไปเราแบบไหนๆสอบแล้วเราก็เลยลองยื่นค่ะทั้ง บี อี แล้วก็ บี บี เอ เลย
หลังจากนั้นก็คือตอนช่วงประกาศผลสัมภาษณ์นะคะ ตอนนั้นหนูก็จะมี choice หลักๆ สามอันก็คือเศรษฐศาสตร์ภาคไทย บี อี แล้วก็ บี บี เอ หนูคุยกับที่บ้าน ที่บ้านก็บอกว่าเออจริงๆจะไปแบบว่าสายอินเตอร์ก็ได้นะอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็เลยตัดเศรษฐศาสตร์ภาคไทยออกไปก่อน ก็จะเหลือ บี อี กับ บี บี เอ
แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ต้องแบบคิดค่อนข้างหนักนิดนึง เพราะมันก็เป็นแบบการตัดสินใจที่แบบสำคัญใช่ไหมคะ หนูก็ไปถามพวกรุ่นพี่ญาติๆคนที่เรียนในสายสายเนี้ย ทีนี้ก็ไปเจอพี่คนหนึ่งที่เขาเรียนในสายพวกนี้ หนูก็เล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวหนูอะค่ะ แบบเอ่อนิสัยคร่าวๆแบบความสนใจอะไรเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วจากที่เขาฟังที่หนูเล่าเขาก็บอกว่าเออจริงๆหนูเนี่ยดูแบบเข้ากับสาย อ่า บี บี เอ มากกว่านะ ทั้งแบบหลักสูตรการเรียน
สิ่งที่แบบหลังจบมาทำอะไรได้บ้างอะไรเงี้ยค่ะ ที่หนูเล่าให้พี่เขาไปฟังคร่าวๆ ช่วงนั้นก็หนูก็เลยเปลี่ยนใจแบบจากที่มุ่ง บี อี มาตลอดก็คือเปลี่ยนไป บี บี เอ พอตัดสินใจแล้วก็ก็รู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจที่แบบถูกต้อง คะแนนที่ใช้นะคะของหนูใช้ สอง ตัวค่ะ ก็คือเป็นคะแนน ไอ เอลส์ กับคะแนน เอส เอ ที ค่ะ สอง ตัว ค่ะ นอกจากคะแนนสอบสัมภาษณ์หรือว่า interview ก็คือสำคัญมากๆ
อันนี้จากที่เห็นก็คือเหมือนมันก็จะมีคนที่คะแนนสูงอ่าตอนที่คุยกันก็คือบางคนเขาก็เหมือนแบบไม่ผ่านหลังจากที่สัมภาษณ์เสร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยยิ่งรู้สึกว่าแบบเออการสัมภาษณ์เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างสำคัญมาก
แล้วก็ตอนนั้นเหตุผลที่ตัดสินใจมาเรียนนะคะ ก็คือ คือหนูก็แบบทักไปถามพี่สร้อยบ่อยมากว่าแบบเอ๊ะมันแบบยังไงดีหรือว่าแบบเออควรจะแบบเรียนไหมหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ หนูก็แบบทักไปถามข้อมูลบ่อย
หนูก็เหมือนพอเราลองฝึกแบบ interview เองเนี่ยบางทีเราก็ไม่ค่อยชัวร์ว่าเออคำตอบเนี้ยมันโอเคไหมรูปแบบการตอบหรือว่าลำดับหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ
ตอนนั้นหนูคิดว่าถ้าสมมติว่าเราได้แบบได้ guideline ว่าควรจะประมาณไหนอะไรเงี้ยแล้วก็จะทำให้ตอนสอบสัมภาษณ์มันแบบ flow มากขึ้นไม่แบบไม่ต้องกังวลมากอะไรเงี้ยค่ะ บรรยากาศการเรียนนะคะก็ยอมรับว่าช่วงแรกๆเนี่ยหนูก็ค่อนข้างกลัวจริงๆไม่เชิงกลัวแต่ว่าเป็นความไม่มั่นใจละกันค่ะ
มันก็น่าจะไม่ใช่แค่หนูคนเดียวที่แบบตื่นเต้นแล้วก็กังวลอะไรเงี้ยก็คือแต่ว่าทุกคนก็คือมาเพื่อแบบฝึกเพื่อพัฒนาใช่ไหมคะ
พอเข้ามาเรียนจริงๆคลาสแรกเลยก็ผ่อนคลายมากขึ้น คือรู้สึกว่าพี่ๆอะค่ะก็คือแบบจะไม่ได้แบบ judge คำตอบเราแบบเอ้ยอันนี้ไม่ดีอันนี้แบบต้องแบบแย่มากอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบตั้งใจฟังของเราใช่ไหมแล้วก็ช่วยเหมือนแบบหาว่าเราอะต้องการจะสื่ออะไรแล้วก็ช่วยปรับให้คำพูดมันดูแบบ smooth ขึ้นหรือว่าให้มันมีเรื่องราวมี story มากขึ้นจากคำตอบของเราอะไรเงี้ยค่ะพอหลังๆมันก็จะเป็นความแบบตื่นเต้นนะตื่นเต้นในแง่ดีที่แบบเหมือนเราจะได้ฟัง feedback ได้เทคนิคได้วิธีการมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็สามารถเอาไปแบบพัฒนาต่อเวลาสัมภาษณ์จริงๆได้อะไรเงี้ยค่ะเรื่องพัฒนาการภาษาอังกฤษนะคะจริงๆก็รู้สึกว่าช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบพัฒนาค่อนข้างเยอะเลยในเรื่องแบบ speaking อะไรเงี้ยค่ะคือมันเป็นช่วงที่
คือเราต้องเข้าแต่ละคลาสแล้วก็บางทีพี่ๆเขาก็จะมีให้การบ้านหรือว่าให้แบบให้เราไปคิดคำตอบสำหรับที่จะมาถามในคลาสถัดไปอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ด้วยการที่ในช่วงแรกเนี่ยหนูจะแบบค่อนข้างไม่มั่นใจในคำตอบอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูทำเยอะมากๆก็คือซ้อมค่ะแบบ
พูดวนไปเรื่อยๆ ลองแบบอาถามใช่ไหม แล้วเราเขียนสคริปต์คร่าวๆ แล้วเราก็ลองพูด แล้วก็เอ้ย ตรงไหนรู้สึกว่ามันแบบติดขัด หรือว่าคำมันแปลกๆ อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเออลองค่อยๆเปลี่ยน แล้วก็พูดวนถามวนๆอะไรอยู่อย่างนั้น เหมือนเป็นการแบบฝึกให้เราพูดคล่องๆขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยให้เราเวลาพูดมันจะแบบ smooth ขึ้นนะคะ อันนี้หนูรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์มากๆ เป็นช่วงที่แบบเหมือนหนูได้ฝึกพัฒนา speaking ของตัวเองจากการฝึกซ้อมพูดวนๆ อีกหนึ่งเทคนิคนอกจากที่แบบซ้อมเยอะๆ ก็คือ ใช้ภาษาอังกฤษหรือว่าซ้อมให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ แล้วก็อ๋ออีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากก็คือต้องแบบมั่นใจไว้ค่ะ คือหนูรู้สึกว่าความมั่นใจเป็นอะไรที่แบบสำคัญมาก ถึงแม้เราจะรู้สึกแบบกังวล แบบเอ๊ะตอบแบบนี้แบบดีหรือยัง จะผิด grammar ไหมอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเราแบบมั่นใจแล้วเราก็พูดออกไปเต็มที่ของเราอะค่ะ หนูรู้สึกว่ามันแบบมันไปได้ไปต่อได้ แล้วเราก็จะแบบพัฒนาขึ้นค่ะ ตอนสอบ mock interview นะคะ อันนั้นก็ตื่นเต้นมากเหมือนกันแบบเตรียมเซตกล้องอะไรเงี้ยพร้อมมากเตรียมเข้าซูมแล้วก็คือซ้อมเยอะมาก ไม่รู้ว่าพี่เขาจะถามอะไรก็ซ้อมวน
แต่ละคำถามที่อาจจะเคยอ่าพี่เขาเคยแบบสอนมาหรือว่าเราแบบหาเพิ่มข้างนอกอะไรเงี้ยค่ะก็แบบซ้อมวนกับคำถามพวกนั้นแล้วก็เตรียมพร้อมในการ interview ตอนนั้น
แล้วพอเข้าไปในห้อง interview ใช่ไหมคะ คือพี่ๆเขาไม่ได้กดดัน แต่เขาก็ไม่ได้แบบปล่อย flow ปล่อยชิลขนาดนั้น ก็คือเขาก็จะแบบถามคำถาม แบบว่ามีอ่าให้ค่อยๆแนะนำตัว ใช้แต่แบบแต่ละเทคนิคที่เราแบบว่า
เรียนกันมาอะไรค่ะก็แบบ adapt adapt มาใช้กับแบบการสอบสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นคำถามที่บางอันเราก็อาจจะแบบตกใจนิดนึงแบบคำถามนี้ไม่เคยเจอเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเนื่องจากแบบเหมือนเราน่าจะซ้อมมาเยอะประมาณนึงค่ะมันก็แบบไปต่อได้
พอจบ mock อะค่ะ พี่เขาก็จะมา recap แบบเอ้ยเมื่อกี้แบบโอเคไหมตรงไหนแบบเพิ่มเติมได้อะไรอย่างงี้ ช่วงใกล้ๆสัมภาษณ์จริงก็จะมี boot camp จริงๆตอนนั้นก็ตัดสินใจอยู่ว่าเอะจะไปดีไหมแต่ว่าสุดท้ายหนูก็ไป boot camp ค่ะ แล้วก็ไปเจอพี่ๆตอนเจอพี่ๆก็เป็นการเจอครั้งแรก แต่ว่ารู้สึกแบบ happy มาก เพราะว่าพี่ๆเขาก็แบบจำได้แล้วก็แบบคุยกันแบบว่าทำให้เราแบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปนั่งฟังพี่ๆเขาพูดอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีพวกพี่ The Idol ใช่ไหมคะก็เป็นเหมือนแบบฟังแบบเป็นกำลังใจแล้วก็มันก็จะมีพวกแบบว่าข้อแนะนำคำแนะนำอะไรเงี้ยค่ะที่รู้สึกว่าได้มาหลายอย่างมากจากตอน boot camp ก็ทำให้เราเหมือนแบบเออมีความมั่นใจมากขึ้นอะเพราะว่าเราได้เจอรุ่นพี่ที่เขาก็เพิ่งผ่านมาเหมือนกันแล้วก็เจอพี่สร้อยพี่สอนตัวจริง <laughs> อะไรอย่างงี้ค่ะก็เหมือนแบบไปเอากำลังใจมาจากการไป boot camp แล้วพี่ๆก็ดูแลดีมากเลยค่ะในใน boot camp เรื่องสอบสัมภาษณ์นะคะตอนสอบจริงหนูมีสอบทั้งหมดสองอันก็คือของ BE แล้วก็ บี บี เอ ค่ะ
ตอนที่เข้าไปอันนี้ส่วนมากเขาก็จะถามเนื้อหาที่เกี่ยวค่อนข้างเกี่ยวกับคณะ เกี่ยวกับแบบเออการทำของหนูมีเกริ่นเรื่อง business ไปเขาก็ถามว่าแบบทำไมทำไมถึงแบบมาอันนี้ล่ะอะไรเงี้ยทำไมแบบสนใจ business แต่ว่ามาเป็น BE
ซึ่งณตอนนั้นหนูอยากเข้า BE มากเหตุผลหนูก็คือแบบแน่นมาก แล้วก็เขาก็จะถามว่าคำถามเกี่ยวกับแบบ environment อะไรเงี้ยค่ะ แบบการทำธุรกิจที่ต้องแบบ save ธรรมชาติด้วยนะ จะแบบมีแนวคิดอะไรยังไง แต่ว่าขนาดคำถามส่วนใหญ่ในของ BE นะคะ รู้สึกว่าเป็นคำถามที่พี่ๆเตรียมมาให้แล้วค่อนข้างเยอะ ก็คือมีการแบบฝึกซ้อมมาแล้ว เคยเคยผ่านคำถามพวกนี้มาแล้ว เราก็เลยพอรู้แนวว่าจะตอบยังไงอะค่ะ แล้วก็จะมีคำถามเกี่ยวกับตัวเราด้วย เช่น ของหนู อย่างตอนนั้นหนูเกริ่นเรื่องการเป็นหัวหน้าหัวหน้าห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หลังสัมภาษณ์ตอนนั้นคือรู้สึกแบบค่อนข้าง happy เพราะว่า ตอบไปครบทุกคำถาม แล้วก็รู้สึกว่าตอบไปค่อนข้างแบบต่อเนื่อง แล้วก็สบายไม่ไม่เครียดมากตอนที่สอบสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ ตอนสอบของ บี บี เอ อันนี้เหมือนจะชิลกว่าเยอะ เพราะว่าเขาไม่ได้ถามคำถามแบบเชิงลึกขนาดนั้น
เขาก็มีถามเรื่องอ่าเรื่องเก็บเกรดค่ะ เพราะว่าเกริ่นมาอีกแล้ว เขาก็ถามประมาณว่าแบบ เอ้ยทำกิจกรรมเยอะมาก เพราะว่าของหนูก็แบบมีทำกิจกรรมแบบเป็นหัวหน้าห้อง ไปแข่งเทควันโด ร้องเพลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็ถามว่า เอ้ยทำยังไงให้มันได้เกรดดี เพราะว่าตอนนั้นตอนที่
เกริ่นไปก็คือไปบอกเขาว่าเออ จี พี เอ ตอนนี้อยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า นะอะไรเงี้ยเขาก็คุยว่าเอ้ยหายไปไหนอีกแบบ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง แล้วก็แบบคุยกันเรื่องอันเนี้ยเรื่องคะแนนเรื่องเกรดซะเยอะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ถามแบบว่าเขาก็ถามว่าเออต้องแบ่งเวลายังไงมีแบบหลักในการแบ่งเวลาหรือว่าแบบ handle แต่ละปัญหาอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วก็มีถามเกี่ยวกับโควิดด้วย อันนี้ของ บี บี เอ เพราะว่าหนูเคยไปแลกเปลี่ยนโควิดมาก็เลยทำให้แบบต้องจบโครงการเร็วกว่าปกติอะค่ะ ก็อยู่ไม่ครบ สิบ เดือนต้องกลับมาก่อน
เขาก็เลยถามว่าแบบเออแล้วทำไมแบบยังไปหรือว่าไปแล้วแบบมันไม่จบโครงการอะรู้สึกยังไงอ่าที่นู่นเขามีวิธีการรับมือกับปัญหาโควิดยังไงอะไรเงี้ยค่ะแบบก็ให้ compare กับของไทยแล้วก็ถามว่าคิดว่าอันไหนดีกว่ากันระบบการป้องกันอะไรเงี้ยค่ะคุยเกี่ยวกับ business นิดนึงแบบสนใจ business ที่ที่หนูสนใจเป็น business ประมาณไหนตอนออกมาก็คือสนุก <laughs> รู้สึกแบบเอ้ยอยากคุยต่ออะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ณตอนนั้นก็คือยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะไป บี บี เอ นะคะก็คือแค่รู้สึกว่าเออเป็นการสอบสัมภาษณ์ที่สนุกตอนสอบ บี บี เอ แล้วก็อาจารย์ค่อนข้าง friendly อะไรเงี้ยอันนั้นเป็นเหมือนความประทับใจแรกจริงๆจาก บี บี เอ ค่ะข้อเขียนของ บี บี เอ ที ยู คือมันจะมีสอบข้อเขียนด้วยอันนี้หนูแบบว่าโน้ตไว้ว่าแบบหนูเนี่ยเกือบจะอดเรียน บี บี เอ แล้วถ้าสมมุติว่าหนูตัดสินใจอีกอย่างหนึ่งผิดไปคือวันที่มีสอบข้อเขียนนะคะเขาก็จะให้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าจะไม่ผิดในการแบบว่าเขียนแล้วก็ส่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยมันเป็นวันเดียวกับที่โรงเรียนนะคะเขามีไปทัศนศึกษาของทั้งระดับชั้นเลยซึ่ง
มันน่าจะเป็นครั้งเดียวในมปลายที่จัด เพราะว่ามสี่มห้าเป็นช่วงโควิดหนูก็แบบไม่ได้ไป แล้วมหกมันเป็นครั้งเดียวเลยที่แบบจะได้ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ย แต่ว่ามันชนกับวันที่มีสอบข้อเขียนของ บี บี เอ ค่ะ ตอนนั้นเอาจริงๆเนี่ย ณ ตอนนั้นที่ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเข้า บี บี เอ ก็คือมีความอยากจะไปทริปนี้มากกว่า แต่ว่า
เราตัดสินใจไปแล้วเราสมัคร บี บี เอ ไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราแบบมาถึงขนาดนี้แล้วเราก็เลยคิดว่าโอเคเราควรจะทำให้เต็มที่หนูก็ไม่ได้ไปทริปนั้นค่ะแล้วก็มาสอบข้อเขียนของ บี บี เอ ข้อเขียน บี บี เอ เขาก็จะให้มาเป็นคำถามแล้วก็แบบเป็นหน้ายาวๆให้เราเขียนความคิดของเราไปอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งอันนี้หนูก็มีความรู้สึกว่ามันค่อนข้างแล้วแต่คนจะตีความเลย เพราะว่าเป็นคำถามที่พอออกหมดหมดช่วงเวลาสอบอะค่ะ แล้วก็แบบเห็นหลายๆคนเขามาคุยกัน แต่ละคนก็คือตีโจทย์ บางคนก็คือไปคนละแนวอะไรเงี้ยก็มีค่ะ เหมือนแบบเออมันก็เป็นโจทย์ที่ถามความคิดเห็นของเราซะเยอะอะไรเงี้ย แล้วก็ จากที่หนูรู้สึกเองก็คือเขาไม่ได้แบบ judge ว่าคำตอบเนี้ยถูกหรือผิด
แล้วก็อาจจะมีบางคนที่โดนโดนถามคำถามจากที่เขียนไปอะค่ะว่าแบบเอ้ยทำไมถึงคิดแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าของหนูไม่โดนส่งให้ทันเวลาค่ะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบพลาดส่งไม่ทันมีปัญหาอะไรที่มันแบบมันแบบกระทันหันจริงๆอะค่ะแล้วก็ควรจะวางแผนเผื่อๆไว้ว่าเออเราจะเขียนถึงเท่านี้นะแล้วก็พอถึงแบบห้านาทีสิบนาทีสุดท้ายเราควรจะเริ่มแบบส่งได้แล้วหรืออะไรอย่างงี้ วันประกาศผลนะคะเอาจริงๆก็คือตื่นเต้นตื่นเต้นอยู่แล้วเพราะว่ามันน่าจะครั้งแรกที่มีผลคะแนนว่าแบบผ่านไม่ผ่านอะไรเงี้ยค่ะแบบจริงจังแล้วมันเป็นมหาลัยอ่ะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเรื่องใหญ่สำหรับตัวหนูมันก็ต้องตื่นเต้นอยู่แล้วแล้วก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่อยู่โรงเรียนค่ะก็จะมีเพื่อน <laughs> ช่วยกันลุ้นอะไรอย่างงี้แล้วก็ตอนที่ประกาศผลก็คือพอแบบประกาศว่าติดแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือ happy มากแบบรีบ cap หน้าจอแบบว่าบอกครอบครัวอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าเหมือนเราก็ค่อนข้างมาไกลนิดนึงเนาะจากที่ตอนแรกจะไปภาคไทยแล้วเราก็เปลี่ยนแบบค่อนข้างกระทันหันมากจนแบบสามารถเข้าภาคอินเตอร์ได้อะไรเงี้ยค่ะ interview ที่เราแบบรู้สึกว่าเราทำเต็มที่มากๆอะไรเงี้ยแล้วทุกอย่างมันมารวมกันแล้วทำให้เราแบบสอบได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เป็นคณะที่ตอนนี้รู้สึกแบบ happy มากเลยเป็น moment ที่แบบ happy แล้วก็ดีใจมากค่ะความประทับใจที่ได้เรียนกับพี่ๆนะคะก็เอาจริงหนูรู้สึกว่าการเรียนสัมภาษณ์แล้วอันนี้เรียนใน Zoom ด้วยเป็นอะไรที่แต่หนูรู้สึกว่าพี่ๆก็คือแบบเต็มที่มากไม่ว่าจะเป็นใน Zoom หรือว่าตอนที่ไป boot camp ก็คือเหมือนดูแลแบบพวกหนูดีมากเออทักทายคุยด้วยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เป็นอะไรที่หนูรู้สึกประทับใจแล้วก็แบบคอยถามบ่อยมากพี่ๆคือนอกจากแบบว่าเรื่องเตรียม interview อีกหนึ่งอย่างที่หนูรู้สึกแบบประทับใจมากก็คือแบบกำลังใจทั้งแบบก่อนสอบหรือว่าแบบช่วงเตรียมตัวอะไรก็ตามพี่ๆก็จะทักมาถามตลอดว่าแบบเป็นไงบ้างอะไรอย่างงี้เป็นเหมือนพี่สาวที่สามารถแบบปรึกษาได้ค่ะเพราะว่าอย่างตอนที่หนูตัดสินใจ บี อี กับ บี บี เอ หนูก็ทักไปถามพี่ซอยเหมือนกันว่าเออหนูเรียนอันไหนดีใช่เป็นหนึ่งในพี่ที่หนูไปปรึกษาช่วงก่อนที่จะตัดสินใจเข้า BBA TU ค่ะเพราะฉะนั้นก็หนูประทับใจที่ที่นี่เหมือนเป็นเอ่อครอบครัวค่ะเป็นพี่น้องอะไรเงี้ยที่ไม่ได้แค่เรียนในคลาสแล้วก็จบไปแต่ก็สามารถคุยปรึกษาเรื่องอื่นได้ด้วยค่ะ ค่ะถึงน้องๆที่อยากเรียนคณะนี้นะคะก็ถ้าสมมติว่ารู้ว่าอยากเข้าแล้วก็คือแบบพุ่งพุ่งไปเต็มที่ได้เลยตั้งใจสอบเก็บคะแนนอะไรต่างๆแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญมากก็คือพวกประสบการณ์นะคะนอกจากแบบการเรียนอันเนี้ยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าได้ใช้เยอะมากๆตอนสอบสัมภาษณ์จริงๆไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่ทำในโรงเรียนนอกโรงเรียนเรื่องเล็กเรื่องน้อยอะไรต่างๆทั้งหมดเลยมันเป็นแบบประสบการณ์ชีวิตอะไรเงี้ยค่ะก็แบบรู้สึกว่าใครที่อยากเข้านอกจากโฟกัสเรื่อง เรียนเรื่องเก็บคะแนนอะไรพวกนี้แล้วก็อย่าลืมทำกิจกรรม อาจจะไม่ต้องเป็นกิจกรรมที่แบบโอ้โหเป็นไปเจอคนเยอะๆ ถ้าเราไม่ได้ชอบเจอคนขนาดนั้น แต่ก็เป็นอะไรที่เหมือนเราทำในเวลาว่างค่ะ หนูเชื่อว่าทุกอย่างที่เราทำมันให้ประสบการณ์อะไรบางอย่างเราอยู่แล้ว แล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ทำอะไรสักอย่างดีกว่าปล่อยเวลาผ่านไปเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนคนที่กำลังเครียดว่าแบบเอ้ยจะเข้าคณะไหนดี การถามช่วยมากๆ หาข้อมูล โดยเฉพาะถามถามคนอะไรเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่ช่วยเยอะมาก ถ้าไม่ได้ไปถามคนเยอะๆในวันนั้น ตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้มาอยู่ที่ บี บี เอ ค่ะ เพราะฉะนั้นก็หาข้อมูล อย่าแบบชะล่าใจดูตารางดีๆว่าต้องยื่นคะแนนเมื่อไหร่ เขียนเป็นปฏิทินไว้เลย แล้วก็พยายามตั้งใจสอบ เพราะว่าสอบแต่ละครั้งก็จะมีค่าใช้จ่ายของมันใช่ไหมคะ ก็พยายามทำให้แบบดีที่สุดในทุกๆรอบ ตอนไหนที่รู้สึกแบบเริ่มเครียดก็แบบหายใจลึกๆ แล้วก็ค่อยๆแบบทบทวนตัวเองดีๆว่าเอ้ยเราแบบฮึบอีกนิดนึงนะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ขอให้ทุกคนทำได้แล้วก็ได้เข้าคณะที่ตัวเองตั้งใจไว้นะคะ ก็ ไอ จี wish ปันปันค่ะ ขอบคุณค่ะ